ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนาฬิกา SEIKO นะครับ ซึ่งเรือนนี้เนี่ย ก็ขอแบกแนวนิดนึง จะเป็นนาฬิกา SEIKO แบบ กินถ่าน หรือว่าใส่ถ่านแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ อ่า มัน พิเศษอย่างไรสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็ จริงๆไม่ได้พิเศษอะไรมากนะครับ แต่ว่าเป็นนาฬิกาใส่ถ่านที่ คุ้มกับ ค่าเงินมากที่สุด เพราะว่าราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสิบ บาท ก็ส่วนลดมีอีกนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาที่ ทน มาก นะครับ กระจกเนี่ย sapphire นะครับ ตัวเรือนกับสายเนี่ยเป็นสแตนเลสสตีล นะครับ บาง นะครับ หน้าปัดเนี่ยก็บอกวันที่และสัปดาห์นะครับ นี่ นะครับ มะยมเนี่ยเป็นมะยมแบบดึงเลยได้เลยนะครับ อ่า เป็นมะยมแบบดึงได้เลย แล้วก็กันน้ำได้ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ กระจก sapphire กันรอยขีดข่วนนะครับ ในราคา สี่พัน กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ผมก็ใส่ประจำนะครับ เนื่องจาก นาฬิกามันค่อนข้างทนนะครับ แล้วก็ใส่ทำงานได้ ใส่ลุยได้นะครับ ใส่กับเสื้อเชิ้ตแขนยาวเนี่ยก็สบายเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้หนานะครับ ตัวเรือนเนี่ยก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า มิลนะครับ ไม่รวมเม็ดมะยม นะครับ ส่วนความหนาเนี่ย ก็อยู่ที่ หก มิล นะครับ ความหนาอยู่ที่ หก มิล ตัวนี้ นะครับ ฝาหลังเนี่ยเป็น ฝาเกลียวนะครับ ก็คือ ไม่ใช่ฝาอัดด้วย นะครับ มัน คือกรรมวิธีในการผลิตเรือนตัวนี้เนี่ย คือ ให้มูลค่าที่ค่อนข้าง สูง แต่ในราคาที่จับต้องได้งานดีนะครับ มีขัดเงารอบตัวเรือนตรงนี้นะครับ แล้วก็ขัดด้านนะครับ สลับเงาตรงกลางนะครับ เนี่ย มันจะแบบไซส์แบบใส่บางๆ สบายๆ นะครับ ไม่ได้ดู หวือหวามากนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริง เดินตรงนะครับ นาฬิกาออโต้จะเดินไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็ ข้อ ได้เปรียบของนาฬิกาใส่ถ่าน นะครับ นี่เลย แล้วก็ตัวล็อกเขาก็เป็นแบบ บีบ แล้วก็ออกมาเด้งออกมาได้เลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ double lock นะครับ แต่ว่า ขายมาเนี่ยยังไม่เคยเจอบ่นว่า ตัวล็อกมีปัญหานะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูพรายน้ำนะครับสำหรับนาฬิกา SEIKO เรือนนี้ เห็นไหมครับพรายน้ำ ที่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเข็มวินาทีแล้วก็ marker ต่างๆซึ่ง สวยงามมากๆนะครับถ้าเกิดใครชอบถูกใจก็ สอบถามไลน์เข้ามาได้นะครับผมก็จะคิดราคาให้พิเศษนะครับผม โอเคครับก็จบแล้วสำหรับ การรีวิวนาฬิกา SEIKO นะครับขอบคุณมากครับ